เวลาอยู่เทิงเวทีมันก็สิงาม
ฮะโตจากของแห้งน้ำหนักขึ้นแบบมากเลย เอาอีหยังนี่ โอ้ยเงียบไปบอกเคาะไป จับจับเลย พอไหว
สวยขึ้น ออร่าจับเลย
อ่ะ
ออร่าจับ
น้ำหนักขึ้นประมาณ
ไป นะ
6 กิโลค่ะ
เหรอ สวยขึ้นแล้วกัน
ใช่
พี่ก็ผอมพี่ก็ผอม
น้ำหนักขึ้น
เออแล้วก็
ทำยังไงไม่รู้ว่าจะลดได้ไหม
เออ เอ๋ เอ๋ ยังไงไปโน่นก็ต้องดี แต่คนก็เสียดายเยอะเลยนะไปโน่นอ่ะ เพื่อนเพื่อนเสียดายเยอะเลยนะใช่ไหม
มันก็ ถ้าอยู่นี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งถ้า
แล้ว เออ
ไปก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็เลยแบบค่ะ
ใจอยากอยู่
ถ้าไปก็คิดถึงเพื่อนนะพี่มด
อยากโอเค ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ วันที่19เนี่ยค่ะ19มกราสิฮอดเนี่ย อีกมือสองมือนี่นะคะ เวลา9โมงเช้า เดี๋ยวกล้องไปไกลไลฟ์มันสิบ่ได้ยินเสียงหนู มันเสียงดัง วันที่19มกราคมนี้อีกมือสองมือพี่น้อง เวลา9โมงเช้า ปล่อยผลงานเพลงกอดเขาหุ่นบอนะคะ น้องสูสายใยก็ขอฝากอีพ่ออีแม่พี่ๆน้องๆแฟนคลับ FC สาวน้อยทุกคนแล้วก็แฟนคลับ FC ของน้องสุสายใย นะคะ ไว้ ถ้าออกมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับสุสายใยน้ำเด้อค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับกดไลค์กดแชร์วันที่9 9โมงเช้าครับผม กอดเขาอุ่นบอครับ
เมื่อยใจเมื่อย
เจ้าผมไปเดี๋ยวเขาจะคนเหนียวเรียกเลย
ผมเรียกเจ้าหลายไปว่า
ผมไม่เจ้าหลายอยู่คน
โอ้ยก็ว่าเจ้าพ่อเจ้าเนี่ยผมเรียกแน่นอน
ขอบพระคุณครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับรถแห่
ขอบคุณค่ะ
สารเพชรบ้านแพงครับทั้งหน่วย1หน่วย2นะครับฝากพี่น้องครับรับเพื่อนเตยเสด็จรับเพื่อนเตยเสด็จนะครับฝากไปนะพี่น้องเด้อมีงานเด็กงานหน่อยอย่าลืมกินหอดครับรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีกับศิลปินผู้นำทีม เจ้าของงานเพลงมหาชน1วัน1ล้านวิว10กว่าล้านวิวทาง YouTube 100 ล้านวิวทาง TikTok กับงานเพลงจบแบบเท่ๆขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มมาโก้เจ้ายมนินทร์
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับขอเสียงพี่น้องอำเภอจังหารคนเสียรวยนะครับ เมื่อนี้ดีใจหลายครับ กราบขอบพระคุณไปยังหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เพียงภาพเพียงไม่หยุดอยู่ตั้งอกเศร้ามองใส่เรา ฉันไปน้ำหน้าเศร้า ห่างไกลเรานั้นมันห่างต่างศักดิ์ศรีอนาคตของน้องเดินให้ดีส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจละตาใจลาเห็นน้องจบรู้มาน้ำตาอายไงเห็นเขาแต่กี้เขาเล่นห่วมกัน ตอนไอ้นั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนบักผู้น้องงามอยู่ป.2แค่เดียวกันสองเขาเอาน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คนมันละคือความปีน้ำท่วมน้องแห่งกี่หลังช้างบัดได้ใบปริญญาสร้างลืมนางน้องน้องนั่งมองแม่แม่เพียงคนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า จะอยากโทษเป็นวาสนาก็มันมีกาส่วนน้องยาหงทอง ขอมองให้เต็มตาหน่อย ถึงแม้เด็กน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปการงานเพลงไปมาแบกแหลงน้ำตามเคยเอ้าอกเขาเคยอย่าไปหวังเขาเลยเขามันใช่ไรว่าเขาพิการทำใจบ่เคยได้อยู่ ลองเรียกตรงตรงตามเขาไม่มากินใจนาวินสาวผู้ที่สันใดใน น้องพี่เจ้ามาคือพี่ใครที่เป็นเหมือนตะกี้อยากมีน้องอยู่น้ำกินคำลำนับตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กที่บ่ลืมนางนอกตอนสองเฮาเอาทำกันคำคำปิ้งกับดอกต้นแง่ได้มุนแต่ลองเอียง ลมเอียงเสียงผู้ดนตรีหักกันมาหลายปีบ่มีวันเสื่อมลองเฮียงเฮียงจนเต็ม มากันหลายปีที่จนเหลือใจเดียวเห็นมาได้แต่มองเฉยๆใจคิดยากก็เคยบอกกล้าเอ่ยว่า ภาวนาอย่างเราเฝ้าคอยคนรักคือเป็นแฟนแลกเปลี่ยนกันโอกาสหัวใจคงจะเก่ามันไว้เป็นอยู่ได้ตายเป็นสองกัน อยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแล้วหักว่าเขา ใจว่าอุ่นแล้วจุดพูดเอาทางวาสนา สิ่งสองของน้อง
Thank you. ขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุโขสุคนขอบคุณพี่น้องจากหารขอบคุณพี่น้องร้อยเอ็ดกันแล้วกันครับเมื่อนี้เวลาหมดของเวลาของลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสุโขสุคนกันแล้วกันครับหวังว่าโอกาสหน้าลูกหลานก็จะได้ย้อนรอยถอยหลังกลับมารับใส่พ่อแม่พี่น้องเด้อ มีงานอยู่ไกลอยู่ไกลสำไหนอย่าลืมไปใส่ลูกหลานเด้อพี่น้ นะครับมวนบ่มวนจังไดกะว่ามวนไปเลยจบเกมที่เดียวกันไปเลยนะครับวันนี้เบิดเวลาแล้วอีหลีสำหรับลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ทุกๆชีวิตขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ก้อยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คนสวยน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
น่ารักตลอด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสู่สายยายจ๋า สวัสดีจ้า
ดีค่ะ ฮะ เอ้าขาดแล้วบัดนี้ เกือบขาดแล้ว ล่าสุด
นะ
ได้ย่างขาเดียว
โอเค
เกือบแล้วขาด
โอเค
ทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาว
มันไม่มีเสื้อเสื้อไม่มี
ไม่หนูเอาไว้ให้อยู่
อ้าวอยู่ไหนไม่เห็น สวัสดีพี่หมี
ค่ะ
ดีครับพี่หมีครับสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีค่ะ
วันนั้นเลี้ยงอาหารเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ไม่ได้ขอบคุณเลยก็กลับเลย
หนาว ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคนะ
รักป๋าเหมือนเดิม
โอเคครับพี่หมีครับสวัสดีครับพี่หมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับทุกท่าน
โซเฟอร์รักนี้เหรอวะ
กลับมา
สวัสดีครับแฟนคลับอ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนคลับกมลชัยจ้ะ
กมลชัยเข็มกมลชัย
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่ายืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่รู้จำได้
เว้ยมันยังไงมาเนี่ยมาหา
<laughs> จะอร่อยมาก
อันนี้ปลามดเนี่ยปลามด ผู้จัดการสู่สายใย
อร่อยมากก๋วยเตี๋ยว ครับ
ใช่ใช่
ใช้คำว่า
คนน่ะ
คนรับใช้ดีกว่า <laughs> จากลูกผู้จัดการมาเป็นคนรับใช้เขา
โมเมนไหม
นี่ครับแฟนคลับ FC ของพระเอกเข็ม
สวัสดีค่ะ ช่องป่ามด
จ้าสวัสดีจ้าคนสวย
อัปปามาโทษต่าง
โอ้โหแฟนคลับ FC เยอะนะเนี่ย
บ่ได้ยินเนี่ย
โอ้ตอนแรกเราไม่รู้เออใช่
มีแต่น้องๆคือรู้จักกันหลายปีตั้งแต่มาอยู่ก่อนมาอยู่สาวน้อยอีกรู้จักกันนะ
อันนี้ โอ้ โอ้เห็นมา10 กว่าคนตกใจแล้วอ๋อ แฟนคลับ FC เขาเอง
แฟนครับค่ะ
ปาโมดไม่กล้ายุ่งหรอก
มากหลายมากตั้งแต่สมัยคนรับหนักบ่มีบทผลค่ะ
โอ้ยบอกมึงเอ้ยสีหา
โอ้ย
เออ
หลาย
ตั้งแต่
โอ้
ปีเด
อัปปา
ตัวจริง
ตั้งหน้าบ่มีบทแมน
มาโทษต่าง
เออใช่
หลายปีหลายปีตั้งแต่หน้าบ่มีบทพุ่นล่ะ
เออ อ่า
ก่อนพี่โจแบบ สิมาพุ่นล่ะ
โอ้ยมาตั้งแต่เขา
ก่อนจะมาบริหารว่างั้นเถอะใช่ไหม
ตั้งแต่แดงพ่อจิตา
เออ
แมน
กับพ่อเป็นลีล่ำผลค่ะ
เออโอ้
อัปปามาโทษต่างกับปามามากปานนั้นได้เย็นนี่
โห
ยังว่าที่จะว่าได้เฮ็ดโครงงานแล้วเด้เนาะ ของงานมื้อนี้ก็เป็นของงานนั่นลำ
ไปเอิด
ครับ
เพิ่นแบบนี้อยู่กับ
เหรอ
เฮานี่แหละ
กูอยากให้
ตั้งแต่พ่อสงกรานต์ยังอยู่ว่างั้นเถอะนะ
ปีใหม่ ฮะ
ตั้งแต่พ่อสงกรานต์ยังอยู่ยังอะไรอยู่แฟนคลับ
อีสบู่ไปน้ำเขาดีแมน
ใช่ๆหลายปีแล้ว8-9 ปีแล้ว
FC เนี่ย อ๋อ อืม
โอ้ยจะโดนผลค่ะเฮิงเติบผล
เป็น 10 ปีแล้ว
น้องร้องเพลงนี่ร้องเพลงดีนะเมื่อกี้นะเอาสักนิด
ฮะ
หนูไปเก็บ
โอ้ยลำค่ะ
ลองหน่อยสิ
ลำแม่เบิ่ม
ลำเพลินหน่อย
เออลอง
ลาปามาโทษต่างกับปามาต่างปะทา
ฟังบ้านพระองค์เก่า
งมาฟังบันพระองค์เก้าแต่ซ้ำนี่แหละค่ะ
เราจำไว้แน่ใช่
หนักซ้ำนี่แหละค่ะมักแต่ว่าคนมาล่ำให้ฟังแม่โมนี่แม่
<chuckles> ครับ ครับผมขอบคุณน้องมากนะ
แต่ว่าก็ขอโทษด้วยค่ะแต่เมาเราค่ะ
โอเคปีใหม่โชคดีทุกคนนะจ๊ะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะมวลค่ะสาวน้อยมากมากค่ะสาธุวันนี้
รวยๆรวยๆถูกหวยนะจ๊ะโอเคจ้ะ
พี่
มักหลาย
หนูฟังอันนี้พี่ซูเนี่ย
โอ้โฮ
ขอบพระคุณมากนะเฮียเฮียเลียลิเฮียเฮียเลียลิเฮีย
เฮียไงก็เฮียก็ยัง <chuckles> วัดจ๋า
ครับ
โอ้โฮน่ารักมากเลยขอบคุณพี่เปรมนะครับเนี่ยพี่เปรมตัวจริงนี่เอานิดหนึ่งนี่ครับพี่เปรมก็
สวัสดีครับป๋ามด แล้วก็แม่ฮักครับ
อาแม่ฮักวัดนี่ครับนี่รักด้วยใจจริงแล้วผมก็อาศัยบารมีวัดไปกินต้มปลาอะไรที่โอ้
ค่ะ กินกินกินเทคแคร์ดูแลป๋า
มันมีของดีตลอดอะวัดอะนะแล้วพระเอกที่อยู่ทั้งภายนอกภายในจิตใจเขาดีพระเอกวัดก็มีความสามารถสูงขอบคุณพระเอกวัดอย่างสูงนะ
ปากหวานจริงเชียว
ที่ยังไม่เคยลืมป๋ามดที่ชวนป๋ามดไปกินเลยนะ
ไม่ลืมจะลืมยังไง
ขอบคุณมากครับ
<laughs>
ครับครับสวัสดีสวัสดีครับเจ้านาย
ปราโมทนี่แต่เช้าเลย
ครับผมเจ้านายครับสวัสดีครับเจ้านายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ดูยัง
<chuckles>
MV
ดูแล้วใส่ยาให้เออก็ที่ออกหน่อยครับเจ้านาย
ไม่
อันใหม่ใช่ไหม
เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนี้
เจ้านายส่งให้ผมดูหน่อยสิ ยังไม่ส่ง ครับผม
กอดเขา
<chuckles>
กอดเขาอุ่นบ่
ครับสุดยอด
อายสมภาควันที่น้องฟังให้สมหน่วยไข่ห่างเน่าอยู่บ่
สุดยอดครับผม <chuckles>
ลอยแช่ถามข่าวย่านผู้เบาเก่าน้องน้ำตาคล
อือฮึ ใครยังคิดเนี่ย
อย่านไป
ฮะ
แล้วอายนั้น
สุดยอดจริงๆ
พักแขนขาคอคือน้อ
<chuckles>
งตอนนี้